สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็บ่าย 3 โมงนะฮะ ไปรับลูกชายหล่าเด้อ ไปรับน้องแกมม่ากันนะครับ ที่โรงเรียนนะ จะไปดูปฏิกิริยาเพื่อนนะฮะ ว่าเวลาเจอหน้าคุณพ่อไปรับเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เหมือนเด็กอะเนาะ ใครก็เคยไปรับลูกกันแหละ แต่ว่าผมก็จะมี feel นิดหน่อยนะ ผมชอบนะ ชอบสีหน้าลูกนะ ชอบรอยยิ้มนะ ชอบแววตานะ ที่เวลาเขามองเห็นเราแบบ เรามารับ คือเขารอคอยเราอะ แววตามันสดใสมาก เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะ
นั่งดูการ์ตูนอยู่
แกมม่า
บ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เอากระเป๋าก่อนครับ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับ เย้ สวัสดีครับ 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 ป๊าป๊าหรือยัง สวัสดีครับพี่ตูมตามหรือยัง สวัสดีครับคุณครูครับ
พอป๊าป๊ามาปุ๊บดีใจวิ่งเลย
รองเท้ามาเลย
เอาครับ ใส่
ครับ ใส่รองเท้าเองเลย โตแล้ว ใส่นั่งตรงนี้
พร้อมกันเลย ใครจะเสร็จก่อนเร็วเข้า
ใครจะเสร็จก่อนกัน คนนั้นเป็นคนเก่งเด้อ มีคนเก่งๆ จังเลย เอาเร็วๆ เร็วๆ ดูซิใครจะเก่งกว่ากัน เอา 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 เอาดูซิใครจะเก่งกว่ากันนะ ใส่รองเท้า ว้าว เจ๋งอ่ะ เอา เอา เร็วๆ เร็วๆ
เสร็จก่อน
เร็ว เสร็จก่อน เอา รีบใส่เร็วๆ ครับผม เก่งมากเลยแต่ละคน เอาใส่เลยลูก ใส่เลย เขาใส่ได้ ทำไมใส่ไม่ได้ล่ะลูก ไหนดูดิ นี่ มา อ้วนเอ้ย ใหญ่แต่ตัว แต่เป็นเด็กมากนะดูดิ ไป
ไป
ไปกระเป๋า
ไป
ไปเลย
อะไร ดูอะไร
ครับ ดูแลเด้อ มากหลาย
อ้าว มีวัวด้วย วัวน้อย เอ้ย ควาย นั่นวัว วัว
สวัสดีครับ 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 จองเป็นลูกไพ่เด้อ ไม่มาครับ ถ่ายอยู่เหรอ
พยายามให้ดี
ถึงแล้ว แล้วก็มารับเสร็จแล้ว จบภารกิจวันนี้นะ แกแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยิ้มสวย ยิ้มหวาน ยิ้ม ไม่เอาบังนะลูกนะ อ่ะ ยิ้ม ยิ้มหล่อๆ บ๊ายบายด้วย หล่อหรือยัง <laughs> นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ